ดีค่ะ เรามาต่อจากคลิปที่แล้วนะ ก็คือการแก้สมการกำลังสองตัวแปรเดียวโดยการใช้สูตร เรามาทบทวนก่อน อาทิตย์ที่แล้วเราเรียนไปมันก็คือใช้สูตรนี้นะคะ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a ถ้าใน square root เนี่ย b กำลังสองลบ 4ac มันมากกว่าหรือเท่ากับ 0 มันจะมีจำนวนจริงเป็นคำตอบของสมการ แต่ถ้ามันน้อยกว่า 0 ก็คือมันเป็นจำนวนจริงลบ มันจะไม่มีจำนวนจริงเป็นคำตอบของสมการนะคะ นี้เรามาดูตัวอย่าง ตัวอย่างที่ 10 หน้า 84 นะคะ จงแก้สมการ 5x กำลังสองบวก 2x ลบ 3 เท่ากับ 0 มันอยู่ในรูปทั่วไปแล้ว หา a b c ได้เลย พอหาเสร็จก็มาแทนใน square root ก่อนเลย b กำลังสองลบ 4ac เท่ากับ แทนมาเรื่อยๆ เท่ากับ 64 ทีนี้ก็จากสูตรนี้ ก็แทนลบ b บวกลบ square root ส่วน 2a ก็แทนมาเรื่อยๆนะคะ ได้ลบ 1บวกลบ 4 ส่วน 5 ตรงนี้เขาตัดนะคะ ตัด 2 หารด้วย 2 2 หาร 2 ได้ 1 10 หาร 2 ได้ 5 8 หาร 2 ได้ 4 ก็ได้ x เท่ากับลบ 1บวกลบ 4 ส่วน 5 ก็จะมี 2 คำตอบเหมือนเดิม เพราะว่าตรงนี้มันเป็นบวกลบ เราคำตอบแรกจะเป็นลบ 1บวก 4 ส่วน 5 คำตอบที่ 2 จะเป็นลบ 1ลบ 4 ส่วน 5 นะคะ ก็บวกลบกันมาแล้วได้ 3 ส่วน 5 แล้วก็กับลบ 1 ดังนั้นคำตอบของสมการคือ 3 ส่วน 5 และลบ 1 นะคะ โอเค ต่อมา ตัวอย่างที่ 11 หน้า 84 จงแก้สมการ 16y กำลังสองบวก 24y บวก 9 เท่ากับ 0 อยู่ในรูปทั่วไปหา a a คือ 16 b คือ 24 c คือ 9 นะคะ หามาแล้วแทนใน square root ก่อนก็คือ b กำลังสองลบ 4ac เท่ากับอันนี้เท่ากับ 0 นะคะ ก็มาแทนในสูตร ได้ลบ b b ของเราคือ 24 ก็ลบ 24 บวกลบ square root 0 ส่วนด้วย 2a ได้ลบ 24 ส่วน 32 ตัดทอนมาแล้วได้ลบ 3 ส่วน 4 ดังนั้นคำตอบของสมการคือลบ 3 ส่วน 4 นะคะ เมื่อกี้มี 2 คำตอบ แต่ว่าตัวอย่างนี้มี 1 คำตอบ ตัวอย่างที่ 12 หน้า 84 จงแก้สมการ z กำลังสองเท่ากับ 4z ลบ 13 สมการนี้ยังไม่อยู่ในรูปทั่วไปก็จัดให้มันอยู่ในรูปทั่วไปก่อน ได้ z กำลังสองลบ z บวก 13 เท่ากับ 0 นะคะ a เท่ากับ 1 b เท่ากับลบ 4 c เท่ากับ 13 ก็มาแทนใน square root ก่อน square ใน square root ได้ b กำลังสองลบ 4ac เท่ากับลบ 36 แต่ว่าเราเรียนมาแล้ว ก็คือถ้าใน square root มันติดลบ มันจะไม่มีจำนวนจริงใดเป็นคำตอบใช่ไหม นี่ b กำลังสองลบ 4ac น้อยกว่า 0 ก็คือจำนวนจริงลบ ดังนั้นไม่มีจำนวนจริงใดเป็นคำตอบนะคะ ถ้าเราแทนในนี้แล้วมันเป็นลบ ก็คือสรุปได้เลยไม่มีคำตอบ ต่อไปตัวอย่างที่ 13 หน้า 85 จงแก้สมการ y กำลังสองลบ 10y บวก 10 เท่ากับ 0 นะคะ จากสมการ a เราได้ 1 a ก็คือหน้า y กำลังสอง b ก็คือหน้า y กำลัง 1 ก็คือลบ 10 c คือ 10 พอได้แล้วก็มาแทนใน square root ก่อนเลย แทนได้ 60 ก็เอาสูตรมา ลบ b b ของเราคือลบ 10 ก็เป็นลบลบ 10 บวกลบ square root 60 ส่วน 2 ทีนี้เราอยากตัดทอน10 กับ2 root 15 ส่วน 2 แล้วก็นำ2มาหาร 2 หาร 2 ได้ 1 2 10 หาร 2 ได้ 5 2 root 15 หาร 2 ก็เหลือ root 15 มันก็เลยได้ 5 บวกลบ root 15 อันนี้ครูสอนจากคลิปที่แล้วนะ ก็คือ root 60ทำไมเป็น2 root 5 root 60 มันแยกเป็น root 4คูณ15 root 4คูณ root 15 ก็ได้2 root 15 นะคะ แยกได้นะคะ เราได้ 2 คำตอบก็คือ y เท่ากับ5บวก15 หรือ y เท่ากับ5ลบ15 นะคะ ดังนั้นคำตอบของสมการก็คือ5บวก15 และ5ลบ15 โอเค หมดแล้ว จากตัวอย่างที่ครูทำให้ดู เราจะสังเกตได้ว่า square root เนี่ย square root ถ้าข้างในมันมากกว่า 0 ก็คือมันเป็นจำนวนจริงบวก แสดงว่าสมการนั้นมันจะมี 2 คำตอบ แต่ว่าถ้าใน square root มันเท่ากับ 0 มันจะมี 1 คำตอบ สังเกตไหม แล้วถ้ามันน้อยกว่า 0 ก็คือมันเป็นจำนวนจริงลบ มันจะไม่มีคำตอบเลยนะคะ มากกว่า 0 มี 2 เท่ากับ 0 มี 1 น้อยกว่า 0 ไม่มีคำตอบเลย โอเค ทีนี้ทำใบงาน 3.11 กับ 3.12 นะคะ ให้เราไปแยกตัวประกอบโดยใช้สูตรเหมือนเดิม ทำเหมือนคลิปที่แล้วแหละ แต่ว่ามันจะเพิ่มเติมมาก็คือ เพิ่มเติมอันนี้ ถ้ามันมากกว่า0จะมี2คำตอบ ถ้ามันเท่ากับ0จะมี1คำตอบ ถ้าน้อยกว่า0จะไม่มีคำตอบนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย